สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง คุณครูสุดโหดแสนคลั่งกัน เย่เย่ไปดูกันเลย เฮ้ย แย่แล้วคาบต่อไปของคุณครูสมศรีนี่นา ก็ใช่ไงทำไมอ่ะ ฉันลืมทำการบ้านมาดิเฮ้ยขอขึ้นมาทำก่อน รีบทำเลย โอ้โหสัก10 ข้อยังไม่ได้ทำสักข้อเลยเนี่ย ตายแล้วจะทันไหม อีก5 นาทีครูต้องมาแล้วแน่ๆเอาของฉันไปลอกไหมเอามาเอามาเอามา เฮ้ยรีบทำดีกว่า รีบทำดีกว่า ไม่นะ เฮ้ยครูมาแล้วนั่นไง อยู่หน้าโรงเรียนนั่นน่ะอ้ายแย่แล้วเพิ่งทำได้4 ข้อ รีบๆทำเร็วเดี๋ยวครูเข้ามา ต่อไปสอนห้อง2ใช่ไหมโอเค เจอกัน เดี๋ยวจะตีพวกที่ไม่เอางานมาส่งด้วยล่ะ ใครที่ไม่ได้ทำมาโดนฉันแน่เฮ้อ เน่ หัวหน้าห้องอยู่ไหน บอกทำความเคารพสิครูมาแล้วเนี่ย ผมเองครับ ก็พูดสิ จะหัก1 คะแนนข้อหาไม่พูด เอ้าอะไรวะ ยังไม่ได้ทันเตรียมตัวเลยเข้ามาแล้วก็อะไรเนี่ย พูดสิ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ คุณครู สวัสดีครับ คุณครู นี่ นั่งหน้ายังจะมากล้าลอกกันอีก ดูสิเนี่ย ไหน แหม หยุดเลย ไม่ต้องทำหัก10 คะแนน แต่ครูครับ ผมแค่ลืมทำเองนะครับ แล้วทำไมไม่ทำตอนกลางวันล่ะ ฮะ นี่มันคาบสุดท้ายแล้วนะ จะกลับบ้านอยู่แล้วเพิ่งมานั่งทำเนี่ยเหรอ เอาของใครมาลอก คนให้ลอกเดี๋ยวจะโดนหักอีก5 คะแนน ใคร คนนี้ครับ เดี๋ยวเธอจะโดนหักด้วยอีก5 คะแนนนะสองคนนี้เดี๋ยวโดนทั้งคู่เลย มาไปเช็คชื่อก่อน มาเคารพทุกคนใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วยายนั่นนั่งหลับแล้วน่ะ นั่น นั่งให้มันดีๆหน่อย นี่หยุดเลยนั่งดีๆไม่ได้งั้นยืน ครูคะแต่ว่าหนูนั่งอย่างนี้มันถนัดนะคะ ไม่สนนั่งให้มันดีๆหน่อย โอ้โหคาบสุดท้ายจะหลับอยู่แล้วยืนไว้เลย เดี๋ยวครูจะเช็คชื่อก่อนนะ ใครไม่มาบอกด้วย พวกที่ไม่มาไม่รู้เป็นอะไรกัน ชอบขาดเรียนอยู่นั่นแหละ ไม่อยากจะเรียนเหนื่อยก็ไม่รู้ มา คนแรก เด็กชายโต้ง ผมครับ หยุด ยังไม่หยุดอีก บอกว่าไม่ต้องลอกกันแล้วไง เอาสมุดคืนเพื่อนไปแล้วไม่ต้องทำแล้ว แล้วเอามาส่งอย่างนั้นนั่นแหละ ได้แค่ไหนได้แค่นั้น ให้คะแนนก็ถูกแค่นั้นแหละ ถ้าผิดก็ผิดทั้งคู่ แต่ส่วนข้อที่ไม่ได้ทำก็จะหักคะแนนเพิ่ม หักไปแล้ว10คะแนนนั่นเนี่ยเดี๋ยวจดชื่อไว้ก่อน คนแรก เธอใช่ไหม ใช่ครับ เลขที่1เด็กชายโต้ง ครับผมเองครับ นี่หัก10คะแนน แล้วทำกี่ข้อ เอามาดูสิ ผมทำได้6ข้อครับ หักอีก4รวมกันเป็นหัก14คะแนน อ้าว คนต่อไป เลขที่2เด็กชายไก่อยู่ไหน ผมครับ การบ้านทำทุกข้อไหม ทำครับ ทุกข้อนะโอเคไม่มีหัก เดี๋ยวถ้าผิดก็เดี๋ยวหักที่หลังคอ ต่อไปเด็กชาย สมรมาไหม มาครับ โอเค การบ้านครบทุกข้อไหม ไม่ครบครับ เหลือข้อสุดท้ายผมคิดไม่ออก อ้าวติดไป1เลย หัก1เลขที่4เด็กชายพงษ์มาไหม มาครับ การบ้านครบทุกข้อไหม ครบครับ ต่อไปเด็กหญิง สินรี่มาไหม มาค่ะ เอานั่งลง ถนัดอย่างนั้นก็นั่งไปอย่างนั้นนั่นแหละ ถ้าหลังงอมาจะไม่รู้ด้วยเลย นั่งไป อะไรอะดุจังเลยอะไรของครูเขาเนี่ยงงมาก ใช่ คุยกันเสียงดัง เธอหัก1เอ้า แล้วเธอเลขที่เท่าไหร่ เลขที่สุดท้ายค่ะ เดี๋ยวค่อยหัก ต่อไป เด็กหญิงฉินฉินมาไหม มาค่ะ การบ้านครบทุกข้อไหม ให้เพื่อนลอกใช่ไหมเธออ่ะ ใช่ค่ะ ลบไป5คะแนน อะไรอ่ะ ทำไมดุจัง ถามเกินไปไหมเนี่ย อะไร ใครว่าครูอะไรยังไง บอกมาสิ มันเป็นยังไง เปล่าค่ะเปล่า หยุด ไม่ต้องพูดเลยทั้งนั้น ต่อไป เด็กหญิง จันมาไหม มาค่ะ การบ้านครบทุกข้อไหม ครบค่ะ โอเคยังไม่หัก ถ้าผิดเดี๋ยวจะหักรายบุคคลเลยนะ คนต่อไปเลขที่สุดท้าย เด็กหญิงอมยิ้มมาไหม มาค่ะ เธอคุยกับเพื่อนเมื่อกี้ หักไป3คะแนน อะไรอะฉันงงมากเลย ไม่เอาไม่เอาไม่พูด เดี๋ยวครูหักอีกไม่เอาแล้ว เดี๋ยวเรื่องที่ครูจะมาสอนวันนี้นะ เดี๋ยวครูจะให้พวกเธอตามงานค้าง ใครที่ยังทำไม่เสร็จงานไหนก็เอาขึ้นมาทำ เพราะว่าวันนี้ครูจะตรวจการบ้านทุกคน ใครทำไม่เสร็จได้แค่ไหนแค่นั้น เดี๋ยวจะหักอีกหนึ่ง แล้วเด็กคนเมื่อกี้ที่ได้อะไรนะ9ข้ออยู่ไหน ผมครับ หักไป1เลขที่นี้ใช่ไหม ใช่ครับ โอเค มาวันนี้ยังไม่สอนพอก่อนเอาการบ้านมาส่งทุกคนไม่ต้องลุกมานะให้เพื่อนส่งต่อไปข้างหน้าแล้วมาให้ครู โอเคค่ะเอาแล้วเดี๋ยวนะครับแล้วถ้าไม่ลุกจะเอาไปส่งให้ครูยังไงอะครับก็ยื่นมาสิ เนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็ยื่นมาให้เธอแล้วเธอก็ส่งมาให้ครูแค่นี้มันยากอะไรล่ะขอโทษครับ ใครได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะมาส่งค่ะ เร็ว รอตรวจอยู่ทำไม่เสร็จไม่ได้ทำก็หัก เร็วส่งมาส่งมา เฮ้ยครูก็จะคลั่งไปไหนเนี่ยใครพูด ใครห้ามพูดแม้แต่คำเดียว เอ๊ะเดี๋ยวนะแรกที่5ไม่มีคะแนนที่สอบนี่ ยังไม่ได้สอบใช่ไหมเนี่ย ใช่ค่ะมาเลยเธอไปเอาสมุดมา เร็วๆแล้วมายืนสอบที่ครูนี่มา ยายคนนี้นั่งก็จะหลับอยู่แล้วโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมสมุดมันเหลือแค่นี้ล่ะฉีกทำไม ฮะแบมือเลยจะโดน ครูบอกว่าห้ามฉีกสมุดฉีกทำไมคะ เมื่อวานภาษาอังกฤษหนูลืมเอาสมุดไปค่ะแล้วมาใช้ภาษาไทยเนี่ยนะฉีกเอาไปโอ้โห มันน่าไหม ฮะใครฉีกสมุดอีกลุกมาเลยค่ะยอมรับมาด้วยนะคะอย่าให้ครูไปเห็นนะว่าไม่ฉีกอ่ะ อะไรนะครับครู ครูพูดผิดโอ้ตายตายตายบ่นนักเรียนจนปากเปียกปากแฉะลิ้นพันกันหมดแล้วเนี่ยครูบอกว่าใครที่ฉีกสมุดออกมาค่ะอย่าให้ครูจับได้นะคะว่าใครฉีกเดี๋ยวจะเรียกมาเลยค่ะอ่ะงั้นไม่ต้องลุกมาเดี๋ยวครูดูเอง เด็กชายอะไรเนี่ยเด็กชายโต้งเธอใช่ไหมใช่ค่ะ ไม่ได้ถามค่ะ ครูบอกว่าเด็กชายโต้งเนี่ยได้ยินไหมใช้ชื่อโต้งเหรอเปล่าค่ะงั้นลบอีก1คะแนนมาเด็กชายโต้งลุกมา ครับโอ้ย ไม่ตั้งบน มาสักทีนึง หักอีกหนึ่งเธอด้วยเลขที่1ของผู้หญิงเลยอ่ะหัก หักหมดนั่นแหละ ไม่สนอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวจะโดนทั้งห้องเลยนะไม่ต้องพูดว่าครูด้วยอยากจะว่าก็ไปว่าที่บ้านไปบ่นให้พ่อแม่ฟังเลย แล้วครูเลอะใส่หน้าผมทำไมครับโอ้ยอะไรแค่เลอะแค่นั้นเองไม่ได้ตั้งใจซะหน่อยอ้าวเร็วกลับไปนั่งที่นู่นไป โอ้ครับ นี่ทุกคนฉันว่าครูเขาคลั่งแปลกๆนะเน่ใครพูดหัก10คะแนนพูดเสียงกันดังครูได้ยินหมดแล้ว หนูตั้งใจให้ครูได้ยินค่ะครูดุเกินไปจริงๆนะคะใช่ค่ะหักก็เยอะนะคะเนี่ยอะไรจะขนาดนั้นน่ะแค่เพื่อนนั่งแบบนั้นครูก็บ่นแล้วว่า หยุดนะพวกเธอ ถ้าพวกเธ ไม่หยุดจะไล่ตีทั้งห้องเลย หนีแล้วหนีแล้วครูเขาข้างแล้วไม่นะนี่เธอหนีมาแล้วสินลี่โอเค ไม่นะนี่เธอหยุดเดี๋ยวนี้นะเด็กชายต้องไม่ ช่วยด้วยครับเอาไม่นะ กลับไปนั่งที่ลุกมาอย่างนี้เดี๋ยวจะหักทั้งห้องหักทั้งห้องจริงๆแล้วล่ะลุกมาทุกคนเลย โอ้ตายแล้วทำไมฉันต้องเจอครูดุแบบนี้ในคาบสุดท้ายด้วยเนี่ยวันหลังนะวันพุธฉันจะไม่มาโรงเรียนฉันด้วยฉันด้วยฉันด้วยหยุดหยุดหยุดครูเหนื่อยแล้วพอ กลับไปนั่งที่เลยเดี๋ยวจะโดนทั้งห้องจริงๆ ก็ได้ไปแล้วอ่ะเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆเจอครูแบบนี้จะทำยังไงครับจะหนีกันเลยหรือเปล่าใช่ค่ะอย่างพวกเราเจอคุณครูแสนดุแบบนี้ก็ต้องหนีเลยล่ะค่ะใช่ใช่ใช่ไม่คุณครูดุเกินไป หยุดนะ ไม่ อ่ะก็ขอปิดคลิปไปก่อนละกันอ่ะสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากแล้วก็แชร์กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วแล้วก็ติดตามเพจ Facebook แล้วบ๊ายบายไปแล้ว